เป็นโสดแล้วไง ส่องแปดดาราสาวซื้อกุหลาบให้ตัวเองในวันวาเลนไทน์ เข้าสู่เทศกาลแห่งความรักทั้งที แต่เราดาราสาวหลายๆคนกลับครองโสดกันอยู่ บางคนก็ถึงกับต้องขนาดซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ แปด แพทณปภา นักแสดงและพิธีกรสาวที่เพิ่งจะประกาศโสดไปแบบสดๆร้อนๆ แถมยังประกาศโสดในคืนวันวาเลนไทน์อีกด้วย เล่นเอาหลายคนนั้นช็อกไปตามๆกัน แต่เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงว่าโสดก่อนวันวาเลนไทน์ซะอีก งานนี้เลยต้องเป็นอีกปีที่ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง และถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับดอกไม้ช่อโตจากใคร แต่การได้รับจดหมายรักจากลูกชายก็อบอุ่นหัวใจแล้วจริงๆ อันดับ เจ็ด เต้ยจรินพร นางเอกสาวตัวเล็กที่ก็ครองโสดมานานหลายปีมากๆ จนกระทั่งเข้าสู่วันแห่งความรัก เธอก็ยังไม่ได้สละโสดสักที เล่นเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับเศร้า แต่ยังไงก็ไม่ปล่อยให้วันวาเลนไทน์นั้นเงียบเหงาไปเฉยๆ ไม่มีใครให้ก็ปลูกเองไปเลยสิคะ เห็นกุหลาบในสวนหลังบ้านแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วจริงๆอันดับ หก ชิปปี้ซิริน นางเอกสาวที่ก็เป็นอีกคนที่หลายคนนั้นลุ้นอยากให้มีรักครั้งใหม่เร็วๆสักที จนล่าสุดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เธอก็โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมกุหลาบช่อโต เล่นเอาหลายคนนั้นสงสัยว่ามีหนุ่มที่ไหนให้มาหรือไม่ แต่ก็ไร้การแท็กหาเจ้าของช่อดอกไม้ซะอย่างนั้น แต่ยังไงวันวาเลนไทน์ปีนี้เธอก็ดูสดใสไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ ห้า น้ำหวานรักนภักสาวโสดสุดเซ็กซี่ที่หลังจากโสดก็แซ่บขึ้นเป็นกอง แต่เห็นสวยแซ่บแบบนี้เธอก็ยังโสดมาจนถึงวันแห่งความรัก และแน่นอนว่าก็ชีช้ำหัวใจแบบสุดๆ ถึงกับต้องโพสต์แคปชั่นว่าอยากให้วันวาเลนไทน์ผ่านไปเร็วๆ แต่ค่ำคืนที่แสนหวานใครจะยอมทนเหงา เพราะเธอก็ขอจัดปาร์ตี้หนักๆกับเพื่อนสาวโสดซะเลย งานนี้แม้จะไม่มีหนุ่มข้างกาย แต่ก็แฮปปี้สุดๆได้เหมือนกัน อันดับ สี่ พิงกี้สาวิกา แม่ม่ายสาวสวยที่ก็เคยออกมาประกาศชัดเจนว่ายังไม่พร้อมมีรักครั้งใหม่ เลยทำให้เจ้าตัวนั้นโสดยาวๆมาจนถึงวันวาเลนไทน์ งานนี้ต่อให้จะต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเองก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ พอแม้จะไร้คู่ก็อยู่ได้อย่างสบาย บอกเลยว่าวาเลนไทน์ปีนี้ทำอะไรสาวพิงกี้ไม่ได้จริงๆอันดับ สาม เบนเลวิยานันท์ นางร้ายหน้าสวยที่หลังจากประกาศโสดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เธอก็ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใคร อย่างล่าสุดวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็ต้องแอบเหงา ถ่ายรูปคนเดียวพร้อมกุหลาบช่อโต แถมแคปชั่นยังเด็ดสุดๆ อย่าง สิบสี่ กุมภาพันธ์ไม่มีมาบ่อย จะบอกรักก็รีบหน่อย เราไม่ได้อ่อย แต่มันเป็นโอกาส เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้หนุ่มๆ ได้ดีเลยทีเดียวละค่ะ อันดับ สอง ใบเฟิร์นพิมชนก นางเอกสาวที่ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มๆบ่อยมาก แต่ก็ไม่เคยมีใครได้คว้าหัวใจเธอไปสักที จนวันนี้ล่วงเลยมาจนถึงวันแห่งความรัก เธอก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆ แต่ใครจะแคร์ คนอื่นถ่ายรูปคู่กับดอกกุหลาบ แต่เธอนั้นจัดหนักปล่อยรูปคู่กับดอกเบญจมาศซะเลย พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าความรักไม่เน้นสมหวัง เน้นสมมุติ เรียกได้ว่าสุดไปเลยจริงๆ สาวคนนี้ อันดับหนึ่ง เบลล่าลานี นางเอกสาวที่ก็เพิ่งจะโสดไปได้ไม่นานเลยจริงๆ แถมยังมาโสดใกล้ๆกับเทศกาลแห่งความรักอีกด้วย งานนี้ก็เลยต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเองสักดอก พร้อมแคปชั่นสุดฉ่ำว่า self love เล่นเอาแฟนๆนั้นแห่เข้ามาอวยพรกันอย่างล้นหลาม แต่งานนี้ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับดอกไม้จากเพื่อนๆและครอบครัวอยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะโสด แต่ก็อบอุ่นหัวใจไม่น้อยเลยทีเดียว